เทนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เป็นบ้านนะครับ ทักษิณาโฮม
บ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ราคาไม่ถึง1.9 ล้านนะครับ หลังนี้ นี่ก็เป็นบ้านที่เข้าอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมองสายส่องไปเลย นะครับ ตรงนี้นะฮะจอดรถได้2คันนะครับ ช่วยอธิบายด้วย จอดรถได้2คันนะครับ ข้อดีของเขาคือหลังนี้จะปูกระเบื้อง
กระเบื้อง
เราปาเลยนะครับ กระเบื้องนะ นะครับ แล้วก็ประตูรั้วเนี่ยจะเป็นประตูสเตนเลสนะฮะโอ้โหอย่างดีเลยนะครับ มาตรฐานมาก แล้วเราจะพาไปชมด้านในกัน เข้าไป เดี๋ยวผมจะมี นะฮะจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้อำนวยความสะดวกในการรับชมบ้านนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ อยู่มาบยางพรนะฮะด้านหน้าเราเห็นกันแล้ว เรามาดูด้านในกัน นี่ครับก็คือด้านในครับ ถ้ามองไปก่อนนะเปิดประตูเข้ามานะครับ มองด้านบนครับ นี่ฮะจะเป็นฝ้าหลุมหมดเลยนะครับ ฝ้าหลุม
ระบบไฟเขา
นะ ครับ ใหญ่กว้างมากๆนะครับ ครับ มองออกมาก่อนเอาบรรยากาศก่อนครับ
ตรงนี้
ด้านหน้านะฮะถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ โซฟาทุกอย่างวางนะฮะเราจุดเด่นจุดสำคัญที่โคหาที่นี่ครับเขาให้ความสำคัญมากก็คือตัวนี้นะฮะ safety cut นะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัดระบบไฟนะครับสำหรับท่านที่มีเด็ก หรือว่าอะไรนะฮะป้องกันนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟดูดได้นะครับ
ตรงนี้3ห้องนอน
ตัวนี้ห้องนอนที่1นะฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่3ห้องนอน3ห้องนอนแล้วก็1ห้องครัวนะครับ แต่เป็น3ห้องน้ำนะครับ นี่ฮะถึงจะเป็นห้อง ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็สามารถอยู่ได้เลยนะฮะขนาดห้องเป็นฝ้าหลุมอีกแล้วครับ ครับ โอเค เดี๋ยวผม พาไปดูห้องนอน ห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะครับ หรูหราอลังการนะครับ มองขึ้นด้านบนนะครับ เป็นฝ้าหมดเลยนะฮะ ใหม่ๆนะครับ สวยหรูทุกการใช้งานครับ เปิดรับลมทุกอย่าง <coughs> ครับ แล้วเราไปดูในห้องน้ำกันเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือประตูนะฮะ ครับนี่ดูได้เลย ครับ ห้องน้ำที่นี่นะฮะ ผมว่ามันเป็นสไตล์ที่แบบ
พิเศษ
มันเกินราคานะครับ มี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ นี่ก็คือชักโครก นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับพร้อมกระจกนะครับปูกระเบื้องไม่เหมือนกันนะครับจะตกแต่งเนาะ แล้วก็ทุกห้องนะครับ ก็จะมีนี่ฮะ เครื่องทำน้ำอุ่นครบแล้วนะครับ เราไม่ต้องมาเจาะแล้วก็ใส่เพิ่มนะฮะดูหน้าต่างกันครับ อันนี้นะครับ ติดถนนสายหลักนะครับรถรับส่งวิ่งผ่านพนักงานอยู่เส้นนั้นนะครับ ผ่านเข้าอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ สยามอินดัสทรีคาวาซากิ นะฮะนี่ก็คือห้อง ห้องนอนที่สองเดี๋ยวให้ดูเดินออกมาให้ดูก่อน นะครับ ไปเข้าห้องนอนที่สองกัน
ห้องนอนที่สาม
ห้องนอนที่สาม <coughs> นะครับ ห้องนอนที่สามก็ จะมีความ ลงตัวของสามบาทจริงๆนะฮะดูฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมนะครับฝ้าหลุมทุกห้องเลยครับ แล้วเรามาดูห้องน้ำกัน อันนี้ห้องน้ำ ในห้องนอนที่สามนะครับ ครับ มองเห็นภาพเลยนะฮะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกแล้วครับ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับ ตกแต่งต่อเติมทุกอย่างครับ การออกแบบดีไซน์มานี่สุดหรูอลังการเลยทีเดียวครับผม ครับ พอตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ อีกห้องหนึ่ง นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ ภายในห้องครัวนี่เขาตกแต่งต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อเติมไว้ทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ หรือว่าเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ที่ใส่ถังแก๊สนะครับ ทุกอย่างเก็บอุปกรณ์ แล้วก็นะฮะยังมีตัวดูดนะครับ ตัวดูดควันนะครับ สามารถทำกับข้าวนะครับ ไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณสามารถเข้ามาอยู่ได้โดยการ แล้วก็สามารถทำกับข้าวได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น แล้วก็ในห้องครัวนะฮะ ห้องครัวยังมีห้องน้ำครับ นะฮะ และที่ผมแปลกใจที่สุดเลยก็คือห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ย ในห้องครัวนะ ผมก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย โครงการนี้แบบ มันไม่ใช่โครงการที่ผมเคยเห็นทั่วๆไปนะฮะ ก็คือแบบ นี่ครับ ทุกอย่างลงตัวหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาถึง มาดูด้านนอกกัน อันนี้ด้านในเราเห็นเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ จากทางนี้ไปนะฮะ จากทางนี้ไปทุกอย่าง ครับผม ลงตัวมากๆเลย ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังกัน อ้อมบ้านเลยเนาะ ครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านนี้ครับ จะไม่ติดกันนะครับ แล้วก็โซน เราเดินดูไปเลยนะฮะ สามารถเดินได้อ้อมบ้านครับผม ครับ <coughs> เนี่ยฮะ
ลงจอดรถ
ดาวไลท์ครับ โรงจอดรถครับ ด้านนี้โรงจอดรถลมเย็นสบายครับ
ปูกระเบื้องด้วย
ปูกระเบื้องทั้งหลังแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากมายนะครับ เราไปดูกัน ครับ เส้นลง ครับผม มีออดด้วยครับ ลืมบอก มีออดด้วยพี่น้อง แหม บ้านหลังนี้มันไฮโซเหลือเกิน นะฮะ ดูนะครับ สีชมพู สวยหรูนะครับ การออกแบบนะครับ ตาส่องไปเลย ครับ ครับผม โอเคครับสวัสดีสนใจติดต่อนะครับ หลังนี้ฟรีค่าโอนฟรีค่าจดจำนองฟรีทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ สนใจทักติดต่อมาได้นะครับ